สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's นั่นเอง ซึ่งก็วันนี้เรามากับคืนที่ สี่ แล้วนะครับ คืนที่ สาม เนี่ย เราได้เห็นเฟรดดี้เริ่มขยับตัวแล้วนะครับ เริ่มมาส่องตามพื้นที่ต่างๆ ว่า เอ้ย ฉันจะบุกแล้วนะ หรือว่ายังไงก็ตามแต่นะครับ เอาจริงๆแล้วผมยังมีความโชคดีอยู่บ้างที่บางคืนอ่ะมันไม่ยอมบุกนะครับ อย่างอย่างคืนที่แล้วเนี่ยบอนนี่แทบจะไม่บุกเลย บุกน้อยนะครับ ใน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 ช่วงหลังอ่ะเออที่ผมไม่ได้ถูกฆ่าโดย Golden Freddy ก่อนนะนะ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะซัดเลยนะครับ แบบเริ่มมาปุ๊บ เอ๊ะ นั่นก็รีบเกินไปใช่ไหม เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม คืนที่สี่ฮะ ผมจะใช้ trick แบบเดิมนะครับ ก็คือ trick ที่เปิดกล้องนะครับ เปิดไฟเช็คซ้ายเช็คขวานะครับ เนี่ย เปิดกล้องเช็ค ตอนนี้ก็อาจจะเช็คอะไรก่อนๆนะครับ แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟอะไรอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ผมว่ายังไม่ต้องหรอกครับ โอเค
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it.
คืนที่สี่แล้วนะ ครับ
Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow.
โอเค
It's it's been a bad night here for me.
เริ่มมาก็ชิก้าขยับแล้ว
Um, I'm kind of glad that I recorded my messages for you <clears throat> uh, when I did.
อุ้ยขยับเร็ว มากโอ้ โอ้
Uh, hey, do me a favor.
โอ้โห บอนนี่มาตรงนี้ แล้ว
Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
ให้ตายเหอะ
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
What the fuck?
Oh no.
โว้ โอ้โห ผมว่ามีคนตายแล้วครับเมื่อกี้ โฟนกายไม่น่ารอดนะ ชิก้าอยู่ห้องครัว เฟรดดี้ไม่ขยับ โอเค ยังได้อยู่ครับตอนนี้ เรียกได้ว่า easy มากๆ ปิดไฟก่อน โอเค ความจริงผมไม่ควรจะรีบอย่างนี้นะ What? รีบจังวะ อ่า หายกันสามแล้วครับผม ผมไม่รู้นะว่าเฟรดดี้เราต้องแก้ไขยังไงอะ เพราะผมก็ยัง ผมยังไม่ค่อยนั้นกับเฟรดดี้เท่าไหร่ครับ ผมผมตายแน่เลย อืม ตีหนึ่งแล้วครับ ผมได้ยินเสียงเดินอีกแล้ว ผมว่าชีก้าเดินมาใกล้เรา โอเค ยังครับ ยังครับ ยังเดินไม่ใกล้เท่าไหร่ โอ้โห ทำไมมันตาเหลือกอย่างนั้นน่ะ โห หายไปแล้วครับ เฮ้ย หายเร็วมาก อ๋อ เดินมาอยู่ตรงนี้ เราต้องทำการแบบ ดู keyframe เลยอะ ดูแบบ keyframe by keyframe เลยอะ อุ๊บ fuck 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 อย่าพึ่งดิ โอเค มีคนอยู่ห้องครัว ตีสองยังไปไหนไม่ถึงไหนเลยครับผม มือสั่นแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ย ใจกล้าหน่อยสิโว้ย ไป ลุย มาถึงขนาดนี้แล้วต้องเล่นแล้วครับ ดำแล้วดำแล้ว มันดำแล้วเมื่อกี้มันบอก อยากจะลองดำดำ พูดว่าใครใครให้รู้ดำดำ มีคนอยู่ห้องครัวครับ อื้อหือ ทุกคนก็จะเห็นแบบผม สลับอย่างเงี้ยเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆจน What the fuck โอเค มีคนอยู่ห้องครัวเหมือนเดิม มีคนพยายามแฮ็ก จอผมอะ มีคนหัวเราะ หัวเราะเก่ง มีคนเดินมา ผมยังไม่เห็นเฟรดดี้เลยครับตอนนี้ ว่าละ เมื่อกี้ผมแม่งมองผิดทาง โห น่ากลัวจังครับ ตีสามแล้วอะโอ้ no โอเคโอเคโอเค ยังเดินอยู่ ยังอยู่นี่ มันยังไม่ย้ายไปไหน โอเค เรื่อยๆครับตีสี่แล้วครับ ตีสี่แล้วครับทุกคน โอเค เหมือนว่าโฟนกายจะตายแล้วนะครับ ตอนนี้ What the fuck เฮ้ย ตอนนี้ผม lose contact กับทุกคนแล้วครับ อยู่ไหนวะ แต่ตอนเนี้ย คือเฟรดดี้อยู่ใกล้เรามากครับ เสียงอย่างเงี้ย คือมันมันเริ่มเดินเข้ามาแล้วเฟรดดี้อ่ะ ใช่ปะ เสียงที่มันมีเสียงเพลงเงี้ย เอาอีกแล้วบอนนี่ โอ้ย it's me it's me Mario it's me Mario นี่เสียงมิกกี้เมาส์ไม่ใช่เหรอวะ โอเคครับ ดูดิ มันทำหน้าแบบ เออเออ โอ้ย มาแล้วทั้งชีก้าทั้งบอนนี่เลย อ๋อ fuck มือผมแบบมันไม่ทำงานสวนทางกันอะอะไรวะ คืออะไร หืม ชีก้าเดินเข้ามาแล้วใช่ไหม โอ้ย เฟรดดี้มาแล้ว เขาหลีกทางให้เฟรดดี้ว่ะ อย่าพึ่งครับ จะชนะอยู่แล้ว เออนะ ฟากเรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็แค่รอ รอเวลาเท่านั้นอะ ชิก้าอยู่ห้องครัว โอเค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  ผมว่าเราทันว่ะ เห็นดวงตานั้นไหมครับทุกคน แสดงว่าโอเคบอนนี่ไปละ That's so easy boy. That's so easy boy. โอเค ฮู้คืนที่ห้าเหมือนโฟนกายจะไม่มาแล้ว เพราะว่าโฟนกายตายตั้งแต่ตอนที่สี่แล้วนะครับ ไม่ถึงคืนที่สี่อ่ะ คืนนี้ก็จะมีแต่ผม อ้าวเฮ้ย ผมมาได้ยังไงวะ Why so freaking fast boy? The fuck? โอ้ย What? โอ้ย เสียงอะไรนี่ โอ้ มันเดินเพ่นพ่านเลยอะ ชิก้าในห้องครัว บอนนี่หาไม่เจอครับ ผมคืนที่ What the fuck? ห้องครัวยังมีอยู่ อือหือ ต้องการสมาธิมากๆครับ หยุด fuck ใกล้ไป ว้าว เฟรดดี้มาแบบหน้ากูแล้วอะ ตีสองเองพี่ โอ้ยดำดำมาอีก ฟัก เดาถูกด้วยกู ที่สามเองเหรอวะ มีคนอยู่ใกล้ๆผม มากๆ Fuck ตอนนี้ใจผมเต้นหมดแล้วอะนั่นน่ะรวนแล้วกู สวยละ Fuck you man กูผ่านคืนนี้ไปเถอะ แม่งเอ้ย มัน distract เราหรือเปล่าวะ Fuck อืม ผมปิดประตูแล้วครับ ผมปิดประตูค้างไว้แล้ว Fuck อะ Fuck Fuck อ๋อ ผมจะยื้อสอง สองเปอร์เซ็นต์นี้ไว้ ผมจะยื้อสองเปอร์เซ็นต์นี้ไว้ อ้า โอ้ no มันต้องเตือนเราก่อนดิ Yes Yes อ้า กูจะบ้าตาย โอ้ย เย้ โอ้ย และนี่ก็คือ Five Nights at Freddy ครับ คืนที่ห้าจบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคืนที่หกอยู่แหละนะครับ แต่ว่า ขอไปทำจัวทำใจแป๊บหนึ่งนะครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม See you ฮะ